ไม่งั้นปัญหาวงไฟแน่นอนแบบนี้
พิญญาครับขึ้นนำมาก่อนครับแต่เมื่อกี้เหมือนไฟกลางจะโดนพิกาครับโอ้โหบอกของจริงคุณผู้ชมฮะ
โอ้ย
ท้ายพายุไม่รู้มันมีจริงไหมครับพิกาบอกว่าไม่เชื่อครับผมอยากลองอยากโดนอยากเจอกับตัวตรงนี้ฮะโอ้โห
นี่ไงได้เจอเลยฮะ
และ ได้เจอเลยครับคุณผู้ชมฮะแล้วพิกาครับเมื่อกี้แกเอาให้หมดเลยครับ21-19ครับแล้วจะเอาอีกคิวไหมปิดเกมไปไหมพิกาตรงนี้เรียบร้อยครับ22-19และ3 2 1จบเกม
เรียบร้อย
ร้อยและเป็นชัยชนะของโนสน
ชัยชนะครับ โนสนโน
โน
แค
แค่
ลั่นไป
ว่าวครับไม่พูดถึงเขาไม่ได้จริง King of Kill
โอ้โห
พูดหน่อยครับว่าวพูดหน่อยฮะ
พิก้าเอ็กปีโป้26 คิวครับเดท4รีไว4และสายชุบครับเป็นกรครับผมคิว0เดท7รีไวไป10ครับอู้ต้องไฟนี้ยกความดีความชอบให้กับพีก้าเลยทันทีครับผมสุดยอดมากครับ
ตอนแรกแต้มนำอยู่ตอนแรก
เพื่อนตายเอาไว้เพื่อนตายเอาไปอยู่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ตายเยอะเอาอีกเพื่อนหน่อยมีใครเพื่อนวิ่งตามเพื่อน
ไม่เราตายเยอะไงต้องรี
ไม้ตายอีกไม้ตายอีก
เฮ้ยผมทำปืนให้ผมทำปืนให้ผมทำปืนให้ ปืนตายปืนตายพี่ปืนตายปืนตายปืนตายพี่เกเลี้ยงผมพี่เกเลี้ยงผมพี่เกเลี้ยงผม ตายอีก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 พี่เกเลี้ยงพี่เกเลี้ยงผมพี่เกเลี้ยงผม พี่เกเลี้ยงผมพี่เกเลี้ยงผม ตายอีกพี่ตายอีกตายอีกตายอีก อยู่ ตายตาย ไม่ตาย ตาย ไม่ตาย ตายเหี้ยคุย ไม่ตาย
É só
ไอ้เพื่อน กูล้มนะกูล้มนะ ไม่ตาย ไอ้เหี้ย ตายมาตายมาตายมาตาย กดไว้พี่เกมกดไว้ ปืนตายปืนตาย ออกออกออกสวยเพื่อนเอ็ดแม่มา
Você quer sexo agressivo, vou deixar sua bunda ardendo. Vou dar tapa, tapa,
ไม่ตาย
tapa, tapa pra caralho.
ไม่ตาย ตายไม่ตาย ตายเหี้ย ไม่ตาย ตายพี่
Afirmado pode 10, afirmado pode 10, afirmado pode 10, rola muita putaria, novinha então tapa, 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 tapa,
ตาย อันนั้นกูทำให้นั้น ตายปืนตาย
novinha então tapa,
ยิงทิ้งหมดเลยมาออก ตายเหี้ย คุยคนยาวคนยาวคนยาวคนนึงคนยาวคนยาว มาดิเย็ดแม่ คุย คุยอะไรสัตว์คุยกูเข้ารอบไอ้เหี้ยคุยอะไร ตายเหี้ย ยืนกูยืนกูจุกไม่ตาย ตายเหี้ย ตายเหี้ย ตายสัตว์ ตาย กดกู
Rola muita putaria.
ตายเหี้ยออกออกกูทำไมกูทำไมออกออก ตาย กดหมายกูกดหมายกู ตายเหี้ย ตายเหี้ย เว้ย ฮะ ตายสองตายสอง
เอาเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตาย
ไม่ตายเหี้ย ตาย ปืนหลังท่อสั้น ตายตาย ไม่ตายเหี้ย ตายสัตว์ตายอีกเหี้ยคอยาว ตายเหี้ย พิก้ามันพิก้า เฮ้ยมันหนีไม่ได้มันหนีไม่ได้พี่ ตายเหี้ยไอ้คุย ตายตาย ตายสองตายสอง ตายสามไม่ตาย ตายตาย ตายตายไม่ตาย ตาย ตายตายเฮียคนไม่เดียวพอไอ้สัตว์ ตายเฮีย ตายไอ้หลุยตาย ตายสอง
สวยสวย สวยสวยสวยปากมันตาย
ลีไม้
ไม่ตาย
เล่นเลย